พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันทั่วที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สวัสดีครับผมนายปรีชาพล พูนทวีนายอำเภออมก๋อย ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนบทบาทสตรีของอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ครับโดยที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดดำเนินโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด วันนี้อำเภออมก๋อย ได้ส่งสำนักงานเลขานุการเข้าไปประกวด ในเป็นตัวแทนของอำเภออมก๋อยนะครับก็ในการดำเนินการของ คณะกรรมการนะครับ ทางฝ่ายเลขาในส่วนของการดำเนินการก็ได้ดำเนินการครบถ้วนนะครับในทุกมิตินะครับมา หกเรื่องนะครับที่ทางอำเภอ ได้ร่วมกันนะครับกับเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนแล้วก็คณะกรรมการสตรีของอำเภออมก๋อยก็ในเรื่องของการบริหารจัดการสำนักงานนะครับในเรื่องของ การเบิกจ่ายงบประมาณอุดหนุนในเรื่องของการรับสมัครสมาชิก กองทุนบทบาทสตรีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนบทบาทสตรี และเทคนิคนวัตกรรมในการบริหารงานกองทุนบทบาทสตรีทั้งหกประเด็นนี้ในส่วนของอำเภออมก๋อยได้ดำเนินการ ด้วยความเรียบร้อยนะครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าในส่วนของอำเภออมก๋อยในการทำงานของเราเราทำงานตลอดทั้งปีนะครับมีการประชุม คณะทำงานการขับเคลื่อนในทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการติดตามหนี้ซึ่งเป็นหนี้ที่จะต้องเป็นศูนย์นะครับเราได้ดำเนินการ อย่าง เข้มข้นนะครับในพื้นที่เราแล้วก็ต้องชื่นชมพี่น้องสตรีของเรานะครับ ในเรื่องของการกู้เงินกองทุนนะครับมีการใช้ เงินกองทุนตรงตามเวลานะครับตรงตามเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานนะครับติดตามแล้วก็ คนอมก๋อยนะครับสตรีของคนอมก๋อยก็เป็นคนที่มี เรื่องของการ มีระเบียบวินัยทางการเงินที่ดีนะครับอันนี้ต้องยอมรับเราจึงส่ง ประกวดสำนักงานเลขานะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเพื่อที่จะให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับพิจารณา ใน รางวัลนะครับที่แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ นวัตกรรมใหม่ๆของเรานะครับที่พยายามจะนำเสนอทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ในเรื่องกลยุทธ์สี่ต่อนะครับเพื่อขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้เป็นรูปธรรมนะครับก็ เรามีทีมบูรณาการสามเสอสตรีนะครับที่จะคอยขับเคลื่อนเรื่องของสี่ต่อนะครับต่อแรกก็คือเรื่องการแต่งตั้งในการแต่งตั้งคำสั่ง นะครับของคณะอนุกรรมการคณะทำงานแล้วก็อาสาผู้ประสานงานกองทุนบทบาทสตรีประจำหมู่บ้านสองก็คือเรื่องการตรวจสอบนะครับเรื่องการตรวจสอบประเด็นของความเสี่ยงในการกู้ยืมความสามารถในการชำระคืนและความคุ้มค่าและประโยชน์สามเรื่องของการติดตามนะครับก็เรามีการลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมกลุ่มต่างๆในพื้นที่นะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจสุดท้ายครับเรื่องของการตักเตือน แต่การตักเตือนของเราเนี่ยเป็นการตักเตือนที่เป็นการตักเตือนก่อนชำระหนี้นะครับใน เรื่องของการตักเตือนทางกลุ่มไลน์ก็ดีทางโทรศัพท์สายตรงก็ดีสุดท้ายเคาะประตูบ้านนะครับอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทาง สำนักงานคณะอนุการกลั่นกรองติดตามของอำเภออมก๋อยได้ดำเนินการนะครับและคิดว่าเป็นนวัตกรรมที่จะสามารถขยายผล อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประโยชน์กับการทำงานของสำนักงานเลขานุการได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านีรพรคำใจ ก็เป็นผู้ประสานงานเนาะหรือว่าประธาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลม่อนจอง กะนีรพรคำใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตอาสาเนาะอาสาเปิ้นโดยเฉพาะงานพอชเนี่ย ก็จะ ลงพื้นที่เนาะติดตามกลุ่มซึ่งได้กู้สตางค์กับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดนำโดยพี่ประธานอำเภอแล้วก็มีการแนะนำการกู้สตางค์เอาไปเนี่ยอะหยัง ตามจุดวัตถุประสงค์ที่เราได้ ได้อู้กันไว้ได้เกินกันไว้เนาะแล้วก็เราก็ได้มา ลงมือทำจริงเนาะก็คือทอผ้ากลุ่มสตรีทอผ้าบ้านดงเนี่ยมีสมาชิกอยู่จำนวนประมาณสามสิบห้าคนแล้วก็ได้กู้สตางค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยกับหลายกลุ่มแล้วก็หลายรุ่น แล้วก็นำสตางค์ที่เป็นทุนเนี่ยมาดำเนินงานจริง โดยมีผ้าทอ หลายๆรูปแบบเนาะอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มทอผ้าของบ้านดงอันนี้ก็จำหน่ายให้กับพี่น้องชนเผ่ามูเซอร์ พี่น้องชนเผ่ามูเซอร์เนี่ยก็มีอยู่ในชุมชนแต่หมอมีมันจะมีอยู่ต่างหมู่บ้านแล้วก็ต่างอำเภอต่างจังหวัด ก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ ที่ดีมากๆเลยที่ว่า เอาทุนมาให้สตรีได้ต่อยอด ได้สร้างผลกำไรได้สร้างอาชีพแล้วก็ให้ ละอ่อนในชุมชนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็พ่อแม่ได้ส่งลูกเรียน จบหลายๆรุ่นหลายๆคนก็จบด้วยด้วย ด้วยทุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีส่วนใหญ่ก็ แม่ยิงก็จะทอผ้าแถบเนี่ยเนาะเพื่อเอาส่งขายให้พี่น้องชนเผ่าถ้าตังพชเนี่ยเปิ้นมาส่งเสริมเนี่ยสตรีเนี่ยยินดีมากๆเลยที่จะ ต่อยอดฮื้อแล้วก็ฮื้อมันยั่งยืนโดยเนาะแล้วก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มสตรีบ้านดงของเราเนาะก็ขอขอบคุณ กลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนักๆเจ้าที่ว่าส่งเสริมกองทุนตัวนี้ซึ่งสัญญาตรงนี้เลยว่าเราจะบ่า จะบ่า บ่ส่งนี่เฮาบ่มีเจ้าเฮาต้องส่งเพื่อเฮาจะได้มีกองทุนอย่างอี้อยู่กับสตรีของอมก๋อยหรือว่าของตำบลม่อนจองเฮาไปเมินๆเจ้าขอบคุณเจ้า
แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา